สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการขอมี และเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสุกัญญา สุวรรณรัตน์ ครูโรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันรับหน้าที่ในการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ บริบทของโรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม คน ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานโรงงาน พนักงานรับจ้างทั่วไป แล้วก็มีอาชีพค้าขายค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ไม่มีเวลาในการดูแลบุตรหลานอย่างเพียงพอ หรือทบทวนเนื้อหาวิชาเรียนต่างๆ ให้กับบุตรหลานมากนักนะคะ ทำให้นักเรียนมีปัญหาทางด้านการเรียนพอสมควรทีเดียวค่ะ อีกทั้งจากปีการศึกษาที่ผ่านมา รายงานผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่า วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าคะแนนระดับจังหวัดและระดับประเทศค่ะ แสดงให้เห็นว่านักเรียนประสบปัญหาด้านการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความเข้าใจและวิเคราะห์รูปเรขาคณิต สมบัติของรูปเรขาคณิต ซึ่งอยู่ในสาระการวัดและเรขาคณิต ซึ่งตัวชี้วัดนี้จะอยู่ที่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ จากผลการวิเคราะห์ปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ มีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเนื้อหาเป็นหลัก ขาดการลงมือในการปฏิบัติจริง การแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงเห็นว่าความสำคัญในการพัฒนาทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จึงหาแนวทางในการเสริมสร้างความสามารถดังกล่าวนี้ ด้วยการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตามแนวคิดการเรียนรู้โดยแบบ Active Learning ซึ่งจะใช้กิจกรรมเป็นฐาน นักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมเตรียมความพร้อมเรื่องรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนให้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนสามารถแยกแยะได้ว่ารูปเรขาคณิตแบบใดเป็นรูปสี่เหลี่ยม และกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกันกับสื่อ PowerPoint แสดงบัตรรูปภาพ รูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ที่ดิฉันเตรียมไว้ ในกิจกรรมที่สองนี้ นักเรียนจะได้ทบทวนการใช้อุปกรณ์ อันได้แก่ไม้โปรแทรกเตอร์ ในการวัดมุมอีกด้วยนะคะ และเมื่อจบกิจกรรมทั้งสองอย่างนี้ ผลการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน จะพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนแบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ